ก็อย่างที่ว่าเมื่อกี้ว่า พระอริยะเจ้าอะไรว่าไม่นิ่ง พระอริยะเจ้าอะไรไม่อยู่นิ่งเลยแต่ความที่ไม่นิ่งของพระอริยเจ้าที่การแสดงออกการคล่องแคล่วทางกายปาทุญญตา จิตปาทุญญตา โดยเฉพาะกายปาทุญญตานั่นแหละมันคือความไม่นิ่งทางกายกรรมวจีกรรม องค์ประกอบของนัจจคีตวาทิตะ นัจจคีตวาทิตะองค์ประกอบของการเคลื่อนไหวของ ทางเคลื่อนไหวทางท่าทางท่าทีลีลาซุ้มเสียงสำเนียงคำพูดที่หามาพูดทั้งหลายแหละนี่แหละ มันเป็นการแสดงออกที่สื่อให้คนอื่นได้รับปัญญาได้รับความเข้าใจ ได้รับความรู้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นโอ้โห ประเด็นที่ความเข้าใจตื้นๆนะพระอริยะต้องสุภาพต้องนิ่งๆต้อง ช้าๆต้องเรียบร้อย นุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยิ่งกะลิงงี้ แต่ก่อนนี้เราเคยดูถูกดูหมิ่น ว่าพระอริยเจ้าไม่เป็นอย่างนั้นหรอก เป็นอย่างลิงอย่างพระสารีบุตรนี่ไม่ใช่พระอริยเจ้า ตอนนี้รู้แล้วอ๋อ พระสารีบุตรที่เป็นพระอริยะเหรอเป็นพระอรหันต์เหรอทำไมยังกะลิง จะต้องไปถามพระพุทธเจ้าว่าทำไม พระสารีบุตรนี่ทำไมยกย่อง เป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์เหรอ ยังกะลิงเนี่ย พระพุทธเจ้าที่ได้บอกว่า เป็น ท่านก็ พระพุทธเจ้าก็ตรัสตามฐานะของคนถาม ตอบให้คนถามนี่เบาใจ ว่า โดยการเอา บุพการ โดยเอา
อันนี้
ของวาสนาเก่า
เรื่องว่าอะไร
ที่ผ่านมาของพระสารีบุตรเอามาอธิบายคนนี้ฟัง แปลที่บอกตอบให้ฟัง เพราะจะไปพูดซ้อนสภาวะซับซ้อนให้แก่คนที่ ถามแค่นี้แต่ยังเพ่งโทษอยู่แค่นี้ พระอริยเจ้าอะไรวะ ยังกะลิงเนี่ย ภูมิคนขนาดนี้จะไปบอกคือมารูป5ชั้นมารูป3ชั้น5ชั้นอะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่องหรอก เพราะฉะนั้น ก็ตอบไปแค่นั้นนั่นคือ ตอบ การไม่นิ่งของพระสารีบุตร ทีนี้ความไม่นิ่งของพระอริยเจ้าทั่วไป อธิบายความไม่นิ่งของพระพุทธเจ้าทั่วไป ก็ไม่ควรจะเป็นการ ไม่นิ่ง หรือว่าการนิ่ง คำว่าไม่นิ่ง นิ่ง เป็นสิริมหามายานิ่งไม่นิ่ง ไม่นิ่งแต่คล่อง นะ นิ่งแต่คล่อง นะ ไม่นิ่ง นะ แต่ก็มีอะไรลึกๆไม่นิ่ง นะแต่ก็มีอะไรเฉียบแหลมแต่มีอะไรที่ปราดเปรียวก็มีอะไรที่เข้ากล่องไม่นิ่ง แต่มีอะไรที่ โอ้โหกินลึกกินนิ่งกิน ลึก
โอ้ค่ะขอโอกาสครั้งสุดท้ายค่ะ
นะ
วันนี้ ขอโอกาสเยอะ ถ้ายกตัวอย่างเป็นรูปธรรมที่ใกล้ตัวนะคะ งั้นขอยกตัวอย่างดรหนุ่มปลาได้ไหมคะ เขาเป็นอะไรที่แบบปราดเปรียวคล่องแคล่วเฉียบคมอะไรเนี่ยค่ะเมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยชอบฟังเขาสักเท่าไหร่จากซุ้มเสียงสำเนียงของเขา ค่ะจะ
นะแต่ตอนนี้เขาเป็นอริยะบทที่7แล้วไง
ค่ะตอนนี้เขาเข้าสู่อริยะ
ก็ตอนนี้เขาเป็นอริยะบทที่7
ข้อที่ 7
เนี่ยเห็นไหม
อริยะข้อที่7
อันนี้ก็ได้อธิบายอย่างนี้ได้
ค่ะ
นะ การเป็นผู้นิ่งได้รับความฉลาด ผู้ไม่นิ่งแต่นิ่ง ผู้นิ่งแต่ไม่นิ่งนะ สรุปได้ว่าความซับซ้อนของข้อที่7 เนี่ย
ผู้ไม่นิ่ง ผู้ไม่นิ่ง
มันเป็นการรวมความฉลาด เป็นการรวมความฉลาดหลักแหลม ที่ อธิบาย รวมหมดเลย การเคลื่อนไหวหรือไม่เคลื่อนไหว การแสดงออกหรือไม่แสดงออก มีผลทำให้เกิดได้ปัญญาทุกอย่าง การแสดงออกนี้แน่นอน ใครมันก็เข้าใจสื่อออกมาทางการแสดงออกทางกายทางวาจา ใคร ก็ได้รับ ตามฐานะของแต่ละคนที่จะมีความรู้ปฏิภาณที่จะรับสัมผัส จากนัจจคีตวาทิตะ ใช่ไหม แต่ทีนี้ ความลึกของผู้ที่ไม่แสดงออก แต่นิ่งเนี่ย โอ้โห ออกนี่นั่งออกจะนิ่งฟัง คิดอะไรน้อง เข้าใจยังไงน้อง ได้ประโยชน์อะไรเนาะ เพราะฉะนั้นก็ย้อนกลับไป หาข้ออื่นๆเป็นข้อ3เลย
อ๋อ ครับกายสงบ
สงบกายสงบจิต
กายสงบจิตสงบ
โอ้โหสงบกายสงบใจนะเนี่ยคนนี้เนี่ยลึกซึ้งนะ เพราะฉะนั้นก็เลยขึ้นไปข้อ2เลย ก็ไปถามเลย
เดินถาม
สงบใจ
ขึ้นไปข้อ2เลยก็ไปถามเลย ต้องถามว่าอันนี้อะไร เข้าไปแล้วก็ไต่ถาม เข้าไปด้วยความละอายอย่างแรงกล้าเกรงกลัวอย่างแรงกล้ารักอย่างแรงกล้าเคารพอย่างแรงกล้าเลยทีนี้ก็ไต่ถาม เข้าไปหาแล้วก็ไต่ถามสอบถามเป็นครั้งคราวว่าท่านผู้เจริญ ภาษิตนี้เป็นอย่างไรเนื้อความอย่างนี้เป็นอย่างไร ย้อนไปโน่นเลย